ที่ตำบักแตงสู้หัวหน้ากิน หมอลำธีระวัฒน์กับหมอลำหอมจันทร์
บักแตงหือบัก
บักแตงบักแตง
โอ้ตำบักแตงเอา
นี่แม่บักแตงบักแตงบักแตง ตำบักเดี๋ยว สิจัดบักพริกก่อน นะ ตำแล้ว ตำตำตำ แหลกไปน้องแหลกไป
เป็นไงอ้ายมันบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งแนไป เพิ่นมาติมาตอนบักแตงเด้
อย่าตำฟงใส่ตา
เออจังว่าขอระวัง ดีดีอันนี้จะพ่วงข้าวเดียวตอนนี้ เพิ่นน่ะนะ
สังเกตเบิ่งบักพริก
บักพริกบักพริก บ่แม่นถึงอายุปานใดดอก เรียบร้อยครับบัดนี้ สูตรของผมนี่ เพิ่นย่ำไว้แล้วนำเลยนี่ นำใส่โคกเลย
Check check one two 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 two
เนี่ย นี่
2 3 4ทดสอบทดสอบทดสอบ
นี่ นี่ เนี่ย เอาอีก จกเล็กบักแตง ชุ่มย่ำกินมาคักแล้ว เพิ่นย่ำมาตำนี่เขาก็ ส่วนมากผมตำอยู่บ้านผมกับ ย่ำอ้อมรอบเดียวท่านละว่าเนาะกันฝันเอาเลย แซ่บพี่น้อง อร่อย มันอยู่กับผู้ปรุงหรอกว่า
บ่ทันเสียเด้ต้องได้ซิมเบิ่งนำ
ต้องชิมมึงก่อนนะ เดี๋ยว คุณกอบว่า ให้ชิมมึงก่อนว่าสั่น ผู้จัดการหอมจันทร์ธีรวัฒน์ครับผู้จัดการในงานเฮาครับผู้ใดพี่น้องมาแต่ไสแต่ไก่ผู้ต้อนรับครับ คุณกอบเดี๋ยวเพิ่นนั่งอยู่เนี่ยเพิ่นยืนถ่ายรูปเพิ่นจิ หาชิม พอ จำนี่ ปลาแดกปลาแดกเนาะปลาแดก
ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดก เดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับ
ปลาแดกปลาแดกอันนี้ผงชูรสนี่ผงชูรส ใส่ซ้ำนี่ผงชูรสนี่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  <laughs> นี่ปลาแดกย้ายบ้านเฮานี่บ่นี่ เดี๋ยว มีส่วนบ่ โอ้ปีเด้ โอ้หลาย ผงชูรส เดี๋ยวชิมมันกันปลาแดกมันแซ่บ
พร้อมกันแล้วหรือยัง พร้อมกันแล้วหรือยัง
เอาคำนี้พอ
บักเขียเคียบักนาวบัดนี้
บักเขียเจีย บักเขียเจียบักนาวอยู่นี่ ใส่ตำนี้เขียเจียสองหน่วยนี่พอ
ตอนนอกแต่พี่เอกเลยตอนนี้เนาะ
หลายกว่านั้นเยเลีย
เพราะว่าเป็นเฮ็ดพิธีการยื่นมาตอนนี้ แม่นเนาะเป็นมอนิเตอร์
ไม่
เช็ค one two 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 two
มักส้มบ่อ้าย
จะเป็นมอนิเตอร์
หรือทั้งส้มทั้งเค็ม
หั่นบักแตงนี่ต้องสมจักหน่อย
สองสามสี่ทดสอบเช็ค one two
ออกสมจักหน่อยบักแตงมันค่อยแมน
มันจั่งสิแซ่บ
ยังอยู่กันดีหรือเปล่า
อันนี้ปูดองคัก ทางจักว่ามีอย่างที่เอาปูดองนี่หน้ามาแล้ว
เนาะ
เอาไว้ว่ามันนั่นตู้เย็นอยู่นั่น
เช็ค one two ประมาณนี้ครับ
ป้าอ้ายก็ทายเจ้ารอๆเด้
แม่
สองสามสี่
ปานนั่นติวะ
อีหลี
เว้ยมันสิได้ตีบให้ซะเดี๋ยวนี้
เช็ค one two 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสองสามสี่ทดสอบ
บักนาวก็หอมว่ะมื้อนี้แม่ บักนาวหอมเว้ย
ทดสอบเช็ค one two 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 two
พ่อครับพ่อ ตำ
เสียงไม่คนเบาบ่
เรียบร้อย นะ
มันก็ดี ทดสอบสองสามสี่ทดสอบ
นี่ ให้บุญมากวะ
บ่ค่าร้าน
หนึ่งสองสามสี่
เอา โอ้
<laughs>
เสียงคนไปดีประเด็นเป็นไง
โอ้เป็นตาแซ่บอ้าย
เดี๋ยวให้ นั่นมันเข้ากันจังหน่อยกัน
หรือว่าจะไปขนของอย่างรับจ้างขนของอย่างก่อน
เอา พอท่านในทีมดอกให้ตัว
แม่นบ่
ให้ก๊อฟชิมก่อนติ
ทีมก่อน เออ
ให้เค้กไปยังมาซิมเค้กมาซิมดู
ไม่ยิ่งเขาไปหาขายปลาแดก
ว่าให้ตัวก่อนตัวกูมันแซ่บไปแซ่บมันนี่มันลดไปลดมันเนาะ
โอ้ยสิ มันบ่เห็นแหม
เอาก็ที่มึงกันวะ
บัดสิซิมดึกตอนนั้น บักพริก
<laughs>
เอาแล้วเด้อ อืม
เอา
เอาจากคำก่อนน่ะ
น้ำจากไปแล้วล่ะ
เอาของกันมากอยู่บ่นี่
เอาบ่ใส่น้ำตาล
อันนี้ ดีกว่าน้ำตาล
มาแล้ว
มันใส่น้ำตาล ได้ไว้แล้วเนี่ย
โอ้รสจัดจ้านอ้ายแซ่บ
ฮะ
ขาดความนัวล่ะนิดนึงนิดนึง
กันนะว่านิดนึงอะไรจ้ะเนี่ย
เป็นยังไงเล่นมารถ
นี่
<laughs> นิดนึงเลยนี่
นิดนึงเดี๋ยว
นิดนึง
นิดนึงหูจักด้วย มันขาดอันนี้น้อยนึงเนี่ย เอา มันเป็นแก๊สแลดไหม ว่าไง
2 ปี 6 เดือนจะบ่ได้สอบเลย
ฮะ
อืม เป็นไดบาน
ตำบักแตงกินมื้อนี้
จังกินเลยบัด ไอ้ตอนส่วน
แล้วว่ากินมื้อนี้พะนะ
เออกินแบบนี้ละ
เท่ไอเท่
เท่เท่
ยังรักน้องคือเก่า อยาก เอาคำน้องว้าว กล่อมใจ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยบัดนี้ไปกิน
ตัดออกเอง
ได้
ฮะ
เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
ไหนโชว์หน่อยสิ โอ้โห สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด หาปากกาเสียกันมัน
อาจารย์
บาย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 